สามสิบสี่ ปัญญาที่มีความชำนาญในการระงับสังขารสามด้วยญาณจริยาสิบหก และด้วยสมาธิจริยาเก้า เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยพละสองอย่าง ชื่อว่านิโรธสมาปัตติญาณ ญาณในนิโรธสมาบัติ นิโรธสมาปัตติญาณนิเทศ แสดงนิโรธสมาปัตติญาณ ปัญญาที่มีความชำนาญในการระงับสังขารสามด้วยญาณจริยาสิบหก และด้วยสมาธิจริยาเก้า เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยพละสองอย่าง เป็นอย่างไร คือคำว่าพละสองอย่าง อธิบายว่า พละสองอย่างได้แก่ หนึ่ง สมถะพละ สอง วิปัสสนาพละ สมถะพละเป็นอย่างไร คือความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งเนกขัมมะ การออกจากกาม ชื่อว่าสมถะพละ ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งอพยาบาท ความไม่พยาบาท ชื่อว่าสมถะพละ ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งอาโลกสัญญา ความหมายรู้ในนิมิตแห่งแสงสว่าง ชื่อว่าสมถะพละ ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งอวิเคปะ ความไม่ฟุ้งซ่าน ชื่อว่าสมถะพละ ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจเข้า ชื่อว่าสมถะพละ ความที่จิตเป็นเอกคตารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านด้วยอำนาจแห่งการพิจารณาเห็นความสละคืนหายใจออก ชื่อว่าสมถะพละ คำว่าสมถะพละ อธิบายว่า ชื่อว่าสมถะพละ เพราะมีความหมายว่าอย่างไร คือชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหวเพราะนิวรณ์ด้วยปฐมฌาน ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหวเพราะวิตกวิจารด้วยทุติยฌาน ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหวเพราะปีติด้วยตติยฌาน ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหวเพราะสุขและทุกข์ด้วยจตุตถฌาน ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหวเพราะรูปสัญญา ความหมายรู้รูป ปฏิฆสัญญา ความหมายรู้ความกระทบกระทั่งในใจ นานตสัญญา ความหมายรู้ภาวะต่างกัน ด้วยอากาสานัญจายตนะสมาบัติ สมาบัติกำหนดอากาศคือช่องว่างหาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหวเพราะอากาสานัญจายตนะสัญญา ความหมายรู้กำหนดอากาศคือช่องว่างหาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ ด้วยวิญญาณัญจายตนะสมาบัติ สมาบัติกำหนดวิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์หาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหว เพราะวิญญาณัญจายตนะสัญญา ความหมายรู้กำหนดวิญญาณ ความรู้แจ้งอารมณ์ หาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ ด้วยอากินจัญญายตนะสมาบัติ สมาบัติกำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหว เพราะอากินจัญญายตนะสัญญา ความหมายรู้กำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ ด้วยเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติ สมาบัติเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ชื่อว่าสมถะพละ เพราะไม่หวั่นไหว ไม่กวัดแกว่ง ไม่เอ็นเอียง เพราะอุทธัจจะความฟุ้งซ่าน เพราะกิเลสที่ประกอบด้วยอุทธัจจะ และเพราะขันธ์ นี้ชื่อว่าสมถะพละ วิปัสสนาพละเป็นอย่างไร คืออนิจจานุปัสสนาชื่อว่าวิปัสสนาพละ ทุกขานุปัสสนาชื่อว่าวิปัสสนาพละ อนัตตานุปัสสนาชื่อว่าวิปัสสนาพละ นิพพิทานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความเบื่อหน่าย ชื่อว่าวิปัสสนาพละ วิราคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความคลายกำหนัด ชื่อว่าวิปัสสนาพละ นิโรธานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความดับ ชื่อว่าวิปัสสนาพละ ปฏินิสักคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความสละคืน ชื่อว่าวิปัสสนาพละ อนิจจานุปัสสนาในรูป ชื่อว่าวิปัสสนาพละ ปฏินิสักคานุปัสสนาในรูป การพิจารณาเห็นความสละคืนในรูป ในเวทนา ในสัญญา ในสังขาร ในวิญญาณ ในจักขุ ในชราและมรณะ ปฏินิสักคานุปัสสนาในชราและมรณะ การพิจารณาเห็นความสละคืน ในชราและมรณะ ชื่อว่าวิปัสสนาพละ คำว่าวิปัสสนาพละ อธิบายว่า ชื่อว่าวิปัสสนาพละ เพราะมีความหมายว่าอย่างไร คือชื่อว่าวิปัสสนาพละ เพราะไม่หวั่นไหว เพราะนิจจสัญญา ด้วยอนิจจานุปัสสนา ชื่อว่าวิปัสสนาพละ เพราะไม่หวั่นไหว เพราะสุขสัญญา ด้วยทุกขานุปัสสนา ชื่อว่าวิปัสสนาพละ เพราะไม่หวั่นไหว เพราะอัตตสัญญา ด้วยอนัตตานุปัสสนา ชื่อว่าวิปัสสนาพละ เพราะไม่หวั่นไหว เพราะนันทิความยินดี ด้วยนิพพิทานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความเบื่อหน่าย ชื่อว่าวิปัสสนาพละเพราะไม่หวั่นไหวเพราะราคะความกำหนัดด้วยวิราคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความคลายกำหนัด ชื่อว่าวิปัสสนาพละเพราะไม่หวั่นไหวเพราะสมุทัยเหตุเกิดด้วยนิโรธานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความดับ ชื่อว่าวิปัสสนาพละเพราะไม่หวั่นไหวเพราะอาทานะความยึดถือด้วยปฏินิสักคานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความสละคืน ชื่อว่าวิปัสสนาพละเพราะไม่หวั่นไหวไม่กวัดแกว่งไม่เอ็นเอียงเพราะอวิชชาความไม่รู้ เพราะกิเลสที่ประกอบด้วยอวิชชาและเพราะขันธ์ นี้ชื่อว่าวิปัสสนาพละ คำว่าด้วยการระงับสังขารสาม อธิบายว่า ด้วยการระงับสังขารสามเป็นอย่างไร คือวิตกวิจารที่เป็นวจีสังขารของท่านผู้เข้าทุติยฌานย่อมระงับไป ลมหายใจเข้าลมหายใจออกที่เป็นกายสังขาร ของท่านผู้เข้าจตุตถฌานย่อมระงับไป สัญญาและเวทนาที่เป็นจิตตสังขารของท่านผู้เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธย่อมระงับไปด้วยการระงับสังขารสามนี้ คำว่าด้วยญาณจริยาสิบหก อธิบายว่า ด้วยญาณจริยาสิบหกเป็นอย่างไร คืออนิจจานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงชื่อว่าญาณจริยา ทุกขานุปัสสนาการพิจารณาเห็นทุกข์ชื่อว่าญาณจริยา อนัตตานุปัสสนาการพิจารณาเห็นอนัตตาชื่อว่าญาณจริยา นิพพิทานุปัสสนาการพิจารณาเห็นความเบื่อหน่ายชื่อว่าญาณจริยา วิราคานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความคลายกำหนัดชื่อว่าญาณจริยา นิโรธานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความดับชื่อว่าญาณจริยา ปฏินิสักคานุปัสสนา การพิจารณาเห็นความสละคืนชื่อว่าญาณจริยา วิวัตนานุปัสสนา การพิจารณาเห็นอุบายที่จะหลีกไปชื่อว่าญาณจริยา โสดาปัตติมรรคชื่อว่าญาณจริยา โสดาปัตติผลและสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา สกทาคามิมรรคชื่อว่าญาณจริยา สกทาคามิผลและสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา อนาคามิมรรคชื่อว่าญาณจริยา อนาคามิผลและสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา อรหัตตมรรคชื่อว่าญาณจริยา อรหัตผลและสมาบัติชื่อว่าญาณจริยา ด้วยญาณจริยาสิบหกนี้ คำว่าด้วยสมาธิจริยาเก้าอธิบายว่า ด้วยสมาธิจริยาเก้าเป็นอย่างไร คือปฐมฌานชื่อว่าสมาธิจริยา ทุติยฌานชื่อว่าสมาธิจริยา ตติยฌานชื่อว่าสมาธิจริยา จตุตถฌานชื่อว่าสมาธิจริยา อากาสานัญจายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดอากาศคือช่องว่างหาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ วิญญาณัญจายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดวิญญาณความรู้แจ้งอารมณ์หาที่สุดมิได้เป็นอารมณ์ อากินจัญญายตนะสมาบัติสมาบัติกำหนดภาวะที่ไม่มีอะไรอะไรเป็นอารมณ์ เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติสมาบัติเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็มิใช่ ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ชื่อว่าสมาธิจริยา วิตกวิจารปีติสุขและเอกคตาจิตเพื่อได้ปฐมฌานละถึง วิตกวิจารปีติสุขและเอกคตาจิตเพื่อได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติสมาบัติเข้าถึงภาวะมีสัญญาก็มิใช่ไม่มีสัญญาก็มิใช่ ชื่อว่าสมาธิจริยา ด้วยสมาธิจริยาเก้านี้ คำว่าวสีอธิบายว่า วสีห้าประการได้แก่ หนึ่ง อาวัชนาวสี ชำนาญในการคำนึงถึง สอง สมาปัจชนะวสี ชำนาญในการเข้า สาม อธิฐานวสี ชำนาญในการอธิษฐาน สี่ วุฒานวสี ชำนาญในการออก ห้า ปัจเจเวคขณาวสี ชำนาญในการพิจารณา สมาปัตติลาภีบุคคล บุคคลผู้ได้สมาบัติ คำนึงถึงปฐมฌานที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ นานเท่าไหร่ก็ได้ ตามปรารถนา ไม่มีความเนิ่นช้าในการคำนึงถึง เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า อาวัชนาวสี ชำนาญในการคำนึงถึง สมาปัตติลาภีบุคคลผู้เข้าปฐมฌานที่ไหนก็ได้ เมื่อไรก็ได้ นานเท่าไรก็ได้ตามปรารถนา ไม่มีความเนิ่นช้าในการเข้า เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า สมาปัจชนวสี ชำนาญในการเข้า สมาปัตติลาภีบุคคลอธิษฐานปฐมฌานที่ไหนก็ได้ เมื่อไรก็ได้ นานเท่าไรก็ได้ตามปรารถนา ไม่มีความเนิ่นช้าในการอธิษฐาน เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า อธิฐานวสี ชำนาญในการอธิษฐาน สมาปัตติลาภีบุคคลออกจากปฐมฌานที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้นานเท่าไรก็ได้ตามปรารถนาไม่มีความเนิ่นช้าในการออก เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าวุฒานวสีชำนาญในการออก สมาปัตติลาภีบุคคลพิจารณาปฐมฌานที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้นานเท่าไรก็ได้ตามปรารถนา ไม่มีความเนิ่นช้าในการพิจารณา ด้วยเหตุนั้นจึงชื่อว่าปัจเจเวคณาวสี ชำนาญในการพิจารณา สมาปัตติลาภีบุคคลคำนึงถึงทุติยฌานละถึง คำนึงถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้นานเท่าไรก็ได้ตามปรารถนา ไม่มีความเนิ่นช้าในการคำนึงถึง เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่า อาวัชนาวสีชำนาญในการคำนึงถึง สมาปัตติลาภีบุคคลเข้า อธิษฐานออกพิจารณาเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้นานเท่าไรก็ได้ตามปรารถนาไม่มีความเนิ่นช้าในการพิจารณา ด้วยเหตุนั้นจึงชื่อว่า ปัจเจเวคณาวสี ชำนาญในการพิจารณา วสีห้าประการนี้ ชื่อว่าญาณเพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญาเพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปัญญาที่มีความชำนาญในการระงับสังขารสามด้วยญาณจริยาสิบหก และด้วยสมาธิจริยาเก้า เพราะเป็นผู้ประกอบด้วยพละสองอย่าง ชื่อว่านิโรธสมาปัตติญาณ นิโรธสมาปัตติญาณนิเทศที่สามสิบสี่จบ